ค่ะดิฉันนางสาวดารินก้าผสมผู้ดำเนินรายการ พิธีกรภาคสนามมี1นางสาวอินทร์พวงเพชร2นางสาวนุสราประดับ3เด็กหญิงธนพรสง่างาม4เด็กหญิงเกษณีไวยวัฒน์ คุณครูที่ปรึกษาคุณครูกิติผลสัตบุตร โดยมีอบต.กระเทียมและอบต.สกาด และโรงเรียนในเครือข่ายที่9กระเทียมสกาดขอขอบคุณหน่วยงานทั้งสองที่ได้ให้ความสนับสนุนในการทำโครงงานดีๆค่ะสำหรับรูปแบบรายการเป็นสารคดีความรู้นอกห้องเรียนที่จะพาคุณไปพบความแปลกใหม่ที่น่าอัศจรรย์ใจที่คาดไม่ถึง เป็นสารคดีความรู้ที่มากกว่าตำราและห้องเรียน ค่ะ เราไปดูกันว่าวันนี้ทางรายการกบนอกกะลาสกาดจะมีเรื่องราวอะไรมานำเสนอเชิญพบกับตุ๊กตาได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันตุ๊กตาค่ะ
ดิฉันบุ๋มค่ะ
สำหรับวันนี้เรามาดูกันนะคะว่าที่วัดทรายขาวของเราทำอะไรกันบ้าง
ตามมาเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นพิธีเรียกบรรพบุรุษนะคะ ให้มารับรู้เรื่องราวว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เรียกมาคือว่าเซ่นไหว้ในบรรพบุรุษเอาของมาเซ่นไหว้ก่อนนะคะ เชิญเชิญเชิญเลย
โอ้ยใช่
ค่ะตรงนี้เลยค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือการเซ่นไหว้เรียกบรรพบุรุษไหม รับรู้เรื่องว่าเราเอาข้าวและน้ำแล้วก็มีพวกเหล้ามี ไก่ มีข้าวต้มที่เราจัดเตรียมไว้นะคะมาเซ่นไหว้บรรพบุรุษของเรา ซึ่งเขาประกอบพิธีกรรม อยู่ต่อหน้าเราตรงนี้นะคะ ซึ่งจะให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่าเขามีพิธีกรรมอะไรบ้างเชิญรับชมได้เลยค่ะข้างหน้าที่เราทำค่ะ
สำหรับต่อไปเป็นพิธีเซ่นไหว้บรรพบุรุษนะคะ จะ มีอาหารหลายๆอย่าง แล้วเขาก็จะ
ก็ไปจัดกักลอยเนาะ
อัญเชิญ
จางเน่าเลย
บรรพบุรุษของเรามา กินหรือรับประทานของที่เราเซ่นไว้
ตะพินนอนอยู่ไม่เห็นลุกมาเลยไม่เห็นลุกมากินเลย
ต่อไปก็จะเรียก
ตะพินนอน
นอนอยู่ลูก ค่ะสำหรับต่อหน้าเรานี้เป็นการเซ่นไหว้บรรพบุรุษเรียกบรรพบุรุษมารับประทานอาหารหรือว่าเซ่นไหว้พวกเหล้าพวกเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ ซึ่งจะมี ข้าวมีไก่มีของทุกอย่างมีขนมหวานของคาวนะคะ ซึ่งศาสตร์สวยนี้ชาวจะเรียกว่ากวยกุยหรือว่าสวยค่ะ ชื่อว่าแปลว่าคนในวันศาสตร์สวยนี้จะมีของมากมายที่ทำให้ผู้ชมได้ รับฟังและ กิจกรรมข้างหน้าเรานี้เป็นการ เรียกวิญญาณบรรพบุรุษมา ได้รับประทานอาหารนะคะ ที่เขากำลังทำพิธีนะคะ ตอนนี้จะสัมภาษณ์ว่า สวัสดีค่ะ เพลินว่าวันนี้คือว่าตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่คะ
คือเขาทำงานวันถ้าเขมรเขาเรียกวันโดนตา
อ๋อค่ะ
วันคือวันสาบภาษาไทยเราเรียกวันสาบ คือกำลังจะบวงสรวงวิญญาณบรรพบุรุษ
ค่ะสำหรับตอนนี้ชาวบ้านก็กำลังทยอยกันเพื่อไปเซ่นไหว้บรรพบุรุษค่ะ
เราตามไปดูกันว่าพวกเขาจะทำอะไรกันบ้างคะเชิญตามมาเลยค่ะ
ค่ะแล้วเราจะไปรู้ว่าข้างหน้าเรามีอะไรบ้าง แล้วมันน่า อะไร ที่ซ่อนเร้นอยู่นะคะ ท่านผู้ชมคะคือว่าข้างหน้าเราตอนนี้มีชาวบ้านมากมายที่มาทำการ เซ่นไหว้บรรพบุรุษของเรานะคะ ซึ่งมากเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้ซึ่งมีทั้งทางทิศตะวันออกทั้งทิศเหนือทุกทิศเลยค่ะ และเราก็จะไปรับชมได้เลยนะคะ ตอนนี้เขาเพิ่งมาถึงค่ะแล้วเราก็จะไปที่โกศของบรรพบุรุษของเรานะคะ ซึ่งมันจะมีมาทางตะวันออกตะวันตกค่ะ ซึ่งจะพาท่านผู้ชมไปชมได้เลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ
เตอันตปานังมิคาตโพเจอุปาทิเตนะเตสังปริวะช่วยดาหนึ่งสิตาคารังเอวเมวัยโตตินังเปตานังอุปกาปติ เมอากาสิเมยาติเมตตาสขายจะเปเปตานังตากินังปัจจาโกเปกตมโนสรัง หลบฝนก่อนเด้อโยมหลบฝนก่อนมาอยู่ใต้เต็นท์ก่อน โอ้ครับ อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปัชชตวานิโรจันติเตสังอุปสมโมสุโค อาติจาวัตยังโมปตวิกติเส ดีสุขโตเป็น
ไม่
ขาย
เอาเหรอ
คนนี้ตกลง
ไป
เดี๋ยวเราถ่ายก็ได้